ตอนนี้เหตุการณ์ทางการเมืองก็คือหนึ่งเราเห็นการกระชับความสัมพันธ์เสริมใยเหล็กในส่วนของรัฐบาล
ครับ
ขณะเดียวกันก็มาให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับทีมประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะเตรียมเปิดเกมรุก ด้านหนึ่งนั้นก็คอยทำหน้าที่ปกป้องรัฐบาลปกป้องคุณแพทองธารซึ่งคนที่น่าจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นการกลับคืนมาของคุณณัฐวุฒินะครับเป็นการกลับเข้าสู่เวทีทางการเมืองซึ่งก็น่าจะมีนัยยะนะครับเป็นการปรับทัพของรัฐบาลในการที่ทำหน้าที่สื่อสารประชาสัมพันธ์รวมไปจนกระทั่งถึงตอบโต้ฝ่ายที่มีความเห็นแตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะยิ่งในช่วงจังหวะเวลาที่มีความพยายามในการที่จะจุดพลุจุดม็อบมวลชนลงสู่ท้องถนนเพื่อขับไล่รัฐบาลนี่ยังไม่นับรวมเรื่อง เจอกับนักร้องเรียนทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ล่าสุดคุณไพบูลย์นิติตะวันอย่างที่คุณอุรชัยว่าเพิ่งออกมาขู่เสียงเข้มอีกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า สิบโมงจะมีเหตุการณ์นำไปสู่การล่มสลายของพรรคแกนนำรัฐบาลครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินดูจากสถานการณ์ทางการเมืองจนถึงขณะนี้ครับ เราก็ได้เห็นนะครับการจัดทัพการเสริมใยเหล็กของทางรัฐบาลอย่างที่ว่าครับ ถ้าดูนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีการปรับมีการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองเข้ามาเสริมเนี่ยหลายคนเลยนะครับ ในจำนวนนี้ก็รวมทั้งทีมโทรโข่งของรัฐบาลครับที่จะทำหน้าที่ในการที่จะกลับมาเปิดเกมรุกบ้างครับ นอกเหนือจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์ซึ่งได้เป็นโฆษกรัฐบาลเต็มตัวแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่พูดมานะครับก็คือตัวของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแกนนำคนเสื้อแดงเป็นแกนนำของนปชครับ กลับมารับบทบาทสำคัญนะครับก็คือ ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับ ซึ่งถ้าฟังจากตำแหน่งนี้ก็เข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นตำแหน่งทางการเมืองที่มีผลทางกฎหมายนะครับนะฮะเพราะทางรัฐบาลก็คงจะระมัดระวังอยู่นะครับน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่คุณเศรษฐาทวีสินมีการลงนามตั้งอาจารย์วิษณุเครืองามครับเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกันครับ แต่สิ่งที่ที่สะท้อนได้เห็นนะครับก็คือเรื่องของการจัดทัพที่ว่าเนี่ย เป็นการสะท้อนว่าทางรัฐบาลนั้นมีการประเมินสถานการณ์ดูแล้วนะครับ ประเมินมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาครับ ว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการตั้งรับเรื่องของการเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกบ้างเนี่ยมันยังอ่อนด้อยจนเกินไปครับ ตัวของคุณหมอชัยวัชรงค์เนี่ยครับโฆษกคนเดิมเนี่ยตัวท่านเองก็ไม่ใช่โฆษกมืออาชีพครับ แล้วผลงานก็ไม่ได้โดดโดดเด่นอะไรเรื่องที่มักจะหยิบยกมาแถลงก็ไม่ใช่เรื่องหลักเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการปรับต้องมีการเสริม เป็นพิเศษครับเพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนหัวแล้วนะครับมาเป็นคุณแพทองธารชินวัตรอะไรที่เป็นจุดด้อยอะไรที่เป็นข้อบกพร่องก็ต้องมีการเสริมอย่างเต็มที่ครับ เพื่อที่จะคอยในการตอบโต้รวมทั้งกลับมาเป็นฝ่ายรุกบ้างในบางโอกาสนะครับ คราวนี้ต้องไปฟังจากปากของคุณณัฐวุฒิเมื่อวานนี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าได้รับการทาบทามมาตั้งแต่ช่วงปลายๆของรัฐบาลของคุณเศรษฐานะครับ นะฮะเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้หวังตำแหน่งนะฮะแต่จะเข้ามาเพื่อทำหน้าที่สำคัญครับช่วยงานช่วยคิดและช่วยที่จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมันชัดเจนคลี่คลายในสิ่งที่อึมครึมที่เป็นประเด็นปัญหานะครับ บอกว่าต้องการที่จะเข้ามาช่วยในการเผยแพร่ในการให้ข้อมูล ซึ่งเป็นสิ่งที่มาจากข้อเสนอแนะเสียงสะท้อนและการให้ความเห็นของคุณแพทองธารครับ นะ นั่นเท่ากับว่ามีนัยยะสำคัญนะครับว่าภารกิจของคุณณัฐวุฒินั้นเกี่ยวข้องโดยตรงกับนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องโดยตรงกับในส่วนของทางรัฐบาลเจ้าตัวบอกไม่เกี่ยวกับทีมที่ปรึกษานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของคุณณัฐวุฒินั้นก็คงจะเข้ามาทำหน้าที่ในการที่ช่วยงานคุณแพทองธารนะครับรับมือกับสารพัดเรื่องที่กำลังประดังประเดเข้ามามีเป้าหมายอยู่ที่ตัวของผู้นำรัฐบาลและรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ครับนะฮะตัวคุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ยอมรับด้วยนะครับว่า ได้มีการพูดคุยกับคุณทักษิณคุณทักษิณเนี่ยก็เห็นชอบอยากให้คุณณัฐวุฒินั้นกลับคืนมานะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ครับภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เกินเลยนะครับศักยภาพของตัวของอคุณณัฐวุฒินะครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็เคยผ่านงานนะครับผ่านผลงานที่เรียกได้ว่าชัดเจนในช่วงที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นด้วยการจัดรายการนะครับความจริงวันนี้เนี่ยโดยสามเกลอนะครับซึ่งก็มีทั้งคุณวีระคุณวีระวีระมุสิกพงศ์หรือคุณวีระการนะครับมุสิกพงศ์ครับ คุณจตุพรพรหมพันธ์และก็คุณณัฐวุฒิใสเกลือครับนับตั้งแต่เริ่มต้นมีกีฬาสีรอบใหม่ครับตั้งแต่ช่วงปีสี่เก้าปีห้าศูนย์เป็นต้นมานะครับ และตัวของคุณณัฐวุฒิเองนะครับนอกจากจะเป็นหนึ่งในสามเกลอที่ว่านี้แล้วครับ ก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการเป็น backup จำได้ครับ คงช่วงของการเจรจาครับตั้งวงเจรจากับแกนนำของรัฐบาลที่มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อที่จะหาทางออกให้กับสถานการณ์ทางการเมืองณตอนนั้นครับ คุณณัฐวุฒิเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับถ้าจะบอกว่าได้รับ สิ่งที่เป็นการตบรางวัลนะครับก็คือได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเองอีกด้านหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เป็นแกนนำของนปชก็โดนไปหลายเรื่องครับเกี่ยวพันกับหลายคดีครับ เรื่องบุกพังการประชุมระดับผู้นำที่พัทยานะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการนำพามวลชนนปชครับไปบุกบ้านสี่เสานะครับของป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ สุดท้ายก็เลยถูกศาลฎีกามีคำพิพากษานะครับจำคุกร่วมกับแกนนำคนอื่นๆครับคุณวีระคุณวีระมุสิกพงศ์ก็ดีครับคุณหมอเหวงเต โตจิราการก็ดีครับโดนไปคนละสองปีแปดเดือนไม่รอลงอาญาครับ แต่ว่าตัวของคุณณัฐวุฒินั้นสุดท้ายได้รับการลดโทษตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนะฮะ เข้าสู่เกณฑ์ของของคนที่ได้รับการพักโทษครับ แล้วก็พ้นโทษถอดกำไล อี เอ็ม ออกไปเนี่ยเมื่อปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากนั้นเราก็ได้กลับมาเห็นบทบาทของ คุณณัฐวุฒิในฐานะดาวไฮปาร์คอีกครั้งหนึ่งครับ ในการนำพาร่วมขบวนของคุณแพทองธารไปหาเสียงครับตะเวนหาเสียงครับในหลายพื้นที่ครับ ก็ดีเราเป็นคนเรียกแขกนะครับเป็นคนสร้างสีสันก่อนที่จะถึงคิวการหาเสียงของคุณแพทองธารครับไปร่วมในฐานะผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทยนะครับ และเจ้าตัวก็ประกาศชัดเจนเช่นเดียวกับคุณแพทองธารเช่นเดียวกับคุณเศรษฐาครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุงครับ และเมื่อในเวลาต่อมาพรรคเพื่อไทยไปดึงพรรคสองลุงเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยคุณณัฐวุฒิก็ประกาศไขก๊อกตัวเองครับ กลับไปทำหน้าที่ดูแลกิจการร้านอาหารครับก็คือร้านเยี่ยมใต้ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมนะครับของบรรดา มวลชนแสดงรวมไปจนกระทั่งถึงของพรรคเพื่อไทยนะครับมีคนแวะเวียนไปบ่อย ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ก็รวมทั้งคุณทักษิณชินวัตรด้วยนะครับ คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยไปพร้อมคณะชุดใหญ่ครับเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ ตั้งแต่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคุณเกรียงกันตินันนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลด้วยครับรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยก็ไปครับ ไปร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่คุณณัฐวุฒินั้นเปิดสาขาสองครับนะฮะก็ไปร่วมแสดงความยินดีซึ่งสะท้อนเหตุถึงความไว้เนื้อเชื่อใจความผูกพันกันพอสมควรระหว่างคุณทักษิณกับตัวของคุณณัฐวุฒิครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทันทีที่มีโอกาสกลับคืนเข้ามาสู่เวทีการเมืองนะครับหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ก็ปรากฏว่าคุณณัฐวุฒิก็ถูกรับแขกทันทีเลยครับ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับสมาชิกคนสำคัญของพลังประชารัฐเนี่ยยื่นเรื่องไปยังกกตแล้วนะครับให้มีการ ตรวจสอบให้มีการสอบนะครับกรณีของคุณแพทองธาร ที่มีการแต่งตั้งครับทั้งคุณณัฐวุฒิและคุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีครับหมอเลียบครับทั้งสองโดนเนี่ยเคยต้องคำพิพากษาของศาลนะครับนะจำคุกนะฮะ แต่งตั้งเข้ามามีตำแหน่งทางการเมืองครับอันนี้จะทำให้ตัวของคุณแพทองธารเนี่ยขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีเฉพาะตัวหรือไม่ครับโดยมีการอิงอยู่กับคำพิพากษา ของศาลรัฐธรรมนูญครับคดีของคุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวก็คงจะไปตรวจสอบกันนะครับว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่อย่างไรครับ แต่นี่ยังไม่นับรวมนะครับการขยับออกมาวิพากษ์ ค่อนข้างที่จะรุนแรงเมื่อวานนี้ครับของรองโฆษกพรรคประชาชนก็คือคุณลิซ่าครับ พระคมลหนุนอนันต์ใช่ไหมครับ ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าหนึ่งปีเนี่ย คุณณัฐวุฒิเปลี่ยนไปเปลี่ยนจุดยืนได้ขนาดนี้แล้วประชาชนจะไปคาดหวังอะไรได้กับนักต่อสู้ประชาธิปไตยก็ในฐานะฝ่ายค้านครับก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ดูจะเข้มข้นเมื่อวานนี้ครับนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับว่าความจริงครับเรื่องของการกลับลำเรื่องของการเปลี่ยนใจครับของคนในแวดวงทางการเมืองเนี่ย ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ ในเชิงข้อกฎหมายนี่ไม่มีครับไม่มีกฎหมายฉบับไหนครับระบุเอาไว้นะครับว่าถ้ามีการกลับลำถ้ามีการเปลี่ยนใจจะเปลี่ยนกี่รอบก็ไม่มีผลทางกฎหมายครับสามารถทำได้ครับ แต่ มันจะมีผลต่อเรื่องความเหมาะสมหรือไม่นะฮะจะมีผลต่อภาพพจน์ความน่าเชื่อถือหรือไม่ ภาพพจน์ต่อจุดยืนทางการเมืองซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนหรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องนึงครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ความจริงก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนในแวดวงการเมืองหลายต่อหลายคนครับก็ได้แสดงท่าที ทั้งในเรื่องของการกลับลำเรื่องของการเปลี่ยนใจเรื่องของการกลับคำออกมาให้เห็นเนี่ยนับไม่ถ้วนเหมือนกันครับ หยิบยกมาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันครับไม่ได้มีเจตนาจะไปว่าอะไรท่านนะครับเพียงแต่หยิบยกมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหตุผลด้านสถานการณ์หรือเหตุผลส่วนตัวหรือความตั้งใจก็ว่ากันไปครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างดร.เสกสกลครับคุณแลมโบ้นะฮะ เสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็เคยไปสาบานต่อหน้ายะโมนะครับบอกว่าจะวางมือทางการเมืองครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาก็ไปร้องขอไปถอนคำสาบานต่อหน้าย่าโมเช่นเดียวกันครับว่าขอกลับคืนสู่เวทีทางการไปช่วยงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะ หรือรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลณปัจจุบันครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ นี่ก็ประกาศผ่านทางรายการดังนะครับตอนที่กลับมาใหม่ก่อนเลือกตั้งปีหกสองครับ บอกว่าจะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆครับในรัฐบาลแต่ในเวลาต่อมาคุณสุริยะก็เป็นรัฐมนตรีมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ นะฮะ นอกจากนี้ครับ อีกคนหนึ่งที่ น่าจะพูดถึงด้วยนะครับ ก็คือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันครับตอนนี้ก็อยู่ในครม.ของคุณแพทองธารด้วยนะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน นี่ก็เคยประกาศนะครับจะวางมือทางการเมืองถ้าหากว่าสสของพรรคประชาธิปัตย์ได้กลับเข้าสู่สภาน้อยกว่าเดิมครับ แต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็เปลี่ยนใจนะครับยังคงรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยให้เหตุผลว่ามีคนในพรรคมีสสในพรรคมาร้องขอครับ ให้ยังทำหน้าที่ต่อไปนะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วเองครับเมื่อครั้งที่เป็นแกนนำเป็นหัวหน้าของพรรคเพื่อไทยนะครับระหว่างที่จับมือถือแขนกับพรรคก้าวไกลครับจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปีหกหกนะครับ ก็มีการเปรียบเปรยว่าเป็นสามีภรรยาที่จะซื่อสัตย์ต่อกันชั่วนิรันดร์ครับสุดท้ายก็เปลี่ยนใจเช่นกันครับ หรือแม้แต่เรื่องของวุฒิสภานะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับร่างพรบประชามตินะฮะ ครั้งแรกในวาระที่หนึ่งครับ รวมทั้งในการประชุมกัน สองสาม รอบที่ก่อนหน้านี้ก็เห็นด้วยกับร่างที่ใช้เสียงข้างมากปกตินะครับแต่ว่าในการประชุมครั้งสุดท้ายกลับเปลี่ยนใจครับกลับไปเห็นด้วยกับการใช้เสียงข้างมากสองชั้นนะครับ ก็เลยทำให้เรื่องนี้มันต้องยืดเยื้อคาราคาซังออกไปนะครับ หรือแม้แต่ถ้าย้อนกลับไปยาวสักนิดหนึ่งครับตั้งแต่สมัยของพลเอกสุจินดาคราประยูรครับนะฮะนี่เป็นผบ.ทบ.ณขณะนั้นครับเป็นหนึ่งในรสช.ที่ทำการรัฐประหารรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวัฒน์นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เจ้าตัวก็ยืนยันครับบอกว่าไม่สืบทอด ไม่สืบต่ออำนาจไม่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเสียสัตย์นะครับกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่มันจะนำมาสู่ข้อสรุปนะครับว่าจริงๆแล้วสำหรับประชาชนโดยทั่วไปที่อาจจะคาดหวัง สิ่งที่เป็นเรื่องเน้นเรื่องจริยธรรมเรื่องรักษาคำคำพูด เรื่องไม่เปลี่ยนใจไม่กลับลำอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถึงขณะนี้ก็อาจจะต้อง ทำความเข้าใจกันใหม่นะฮะอาจจะต้องไปทำไปทำใจกันสักเล็กน้อยนะครับคืออย่าไปเชื่ออะไรทุกอย่าง ที่คนบางประเภทพูดนะครับย้ำอีกนิดหนึ่งครับไม่ได้มีเจตนาไปว่าใครครับเพียงแค่หยิบยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นเองครับ
ครับขอบคุณพี่ประจักษ์นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์